สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้าๆช่างบิ้ว คันเบ็ดทุกท่าน วันนี้ผมจะมา บอกวิธีการติดผ้าคาร์บอนบิ้วคัน สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือ กระดาษกาว สเปรย์กาว 3M แล้วก็ฟิล์มยืด แล้วก็น้ำยา น้ำยาก็ใช้เป็นน้ำยาเฟกบ้านเราก็ได้ครับ น้ำยาเคลือบคันธรรมดา ส่วนผ้าคาร์บอนวันนี้ผมจะตัด เป็น2ลายให้ดู อันแรกก็คือจะเป็นลายตรง จะเป็นเส้นตรงธรรมดา อันที่สองก็คือ ลายทะแยง เห็นไหม อันนี้มันจะเป็นทะแยงครับ ก็คือลายทะแยง เราจะตัด เห็นไหมมันจะเฉียงขึ้นไปแล้วก็ตัดตามลายเฉียง ถ้าเราจะเอาลายตรงเราก็ตัด ตามลายตรงไปเลย ส่วนวิธีการทำ ก็คือ ไกด์เราพัน ได้ก่อนขาไกด์ ผมพันไว้แล้วเพื่อเวลามันจะสั้นลง ส่วนวิธีติดก็คือ ผ้าคาร์บอนนี่มันเป็นผ้าแห้งไม่ใช่ผ้า ที่เขาเลน้ำยามาแล้วที่เขาเลน้ำยามาแล้วเราต้องใช้ความร้อนอบ แต่อันนี้เราไม่ได้ใช้ความร้อนเราจะใช้ เป็นสเปรย์กาว 3M ใช้เพื่อ ให้มันเหนียวเพื่อมันจะได้ติดชิ้นงานก่อน เห็นไหม มันจะเหนียวเหนียวเหมือนกาวสองหน้า แต่ว่าความเหนียวของมันมันก็ยัง มีแสงเล็ดลอดมันยังมีช่องว่างที่ให้น้ำยาเข้าไป เคลือบในเนื้อของผ้าของ เนื้อคาร์บอนแล้วก็ได้ที่เราพันไว้ด้วย ส่วนวิธีการทำ ผ้าที่เรา พ่นสเปรย์กาวไว้แล้ว มันจะเหนียวเหนียว เราเริ่มวิธีกันเลย ที่ผมจะเริ่มก็คือ ผมจะติด ข้างขาไกด์ก่อน ผมจะไม่ติด ก็คือเอาง่ายๆถ้าเป็นไกด์สปรินท์ผมจะเก็บงาน ให้มันอยู่ ตรงท้องไกด์ เพราะว่ามันจะได้ดูสวยว่าคันสปรินท์ถ้าเรา ตกเราใช้งานเราจะดูด้านนี้ส่วนมาก ด้านนี้จะไม่ค่อยดู เราจะเก็บรอยต่อของผ้าไว้ข้างล่าง ดูครับวิธีการติด แล้วก็ติดเหมือนติดกระดาษกาวนี่แหละครับ แต่ว่าข้างในผมจะบล็อกไว้ก่อนผมไม่ให้น้ำยามันเลอะ ขี้เกียจทำความสะอาด ติดกันเลยนะครับ วิธีติดก็คือแล้วก็ติด สังเกตดูผ้าผมจะตัดให้มันยาวกว่าด้ายข้างละมิลข้างหรือว่า ข้างละมิลพอดี เพื่ออะไร เพื่อเวลาเราพันแล้ว ตัวผ้านี่มันจะเก็บ ขอบของด้ายไปได้ ดูครับ แล้วก็ติด ติดติดเวลาติดไม่ต้องดึงนะครับผ้า กด กดกดธรรมดากดกด กดแล้วก็หมุนรอบๆไป กดกดกด แค่กดให้มันแน่นๆธรรมดาไปแล้วไม่ต้องดึงครับ พอถึงจุดที่เรารอยต่อ สังเกตดูนะครับ รอยต่อผมจะตัด ให้มันทับกันประมาณมิลหนึ่งหรือ2 มิลพอดี ทับเยอะเกินไปก็ดูไม่สวย ผมจะตัดนะครับ ดู จะตัดออกให้ดู ตัดออกมาแล้ว แล้วก็กดลงไปเลย มันจะตัดสั้นไป โอ้ได้อยู่ได้อยู่ กดแล้วรอยต่อมันก็จะมาอยู่ข้างไกล ส่วนที่มันมีเศษออกมาแล้วก็ดึงออกไปหน่อยนึง เหมือนจะตัดสั้น เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ไม่สั้นหรอกไม่สั้นหรอกได้อยู่ แล้วกดกดกด พยายามจัดลายให้มันตรงๆพวกที่มันเป็นตอเป็นเสี้ยนขึ้นมาไม่ต้องไปสนใจมัน เวลาเรากดน้ำยาลงไปแล้วมันก็ลงไปเอง อันที่สองนะครับมันจะเป็นลายทะแยง ลายทะแยงจะติดง่ายกว่า มันจะจัดลายง่ายกว่า ติดครับเหมือนกัน ทุกอย่างทำเหมือนกัน ติดติดติด หมุนรอบตัว ติด ติดเนี่ยมันทับกัน แล้วก็ตัด อันนี้จะตัดยาวกว่าอันเมื่อกี้หน่อยหนึ่ง เมื่อกี้สั้นไปหน่อยหนึ่ง กรรไกรต้องคมนะครับกรรไกรถ้าไม่คมมันจะเป็นขุยเวลาเราตัด แล้วก็กด กดกดกด พยายามจัดทรงจัดลายให้มันตรงๆ เห็นไหมครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป น้ำยา เอา ผมจะบล็อกก่อน ผมจะบล็อกตีนผ้าก่อนเพื่อไม่ให้น้ำยามันเลอะออกมา บล็อกก็เผื่อไว้สัก ครึ่งมิล ไม่ต้องให้มันติดผ้าก็ได้ บล็อกแล้วก็พันยาวออกมาเลย พันยาวออกมาเพื่อไม่ให้น้ำยาที่มันเกินนะมันจะวิ่งออกมาติดแบงค์ ขี้เกียจทำความสะอาด ทางนี้ก็บล็อกเหมือนกัน นะ ตัดทิ้งก่อน บล็อก ติดเหมือนกันประมาณครึ่งมิลมิลนึงก็ได้ แล้วแต่ใครชอบตีนน้ำยายาวก็ติดให้มัน ยาวก่อน แต่ติดไว้ชิดๆเลยดีเพราะว่าเราจะเก็บงานอีกทีหนึ่ง มันจะได้เคลือบเก็บงานลองพันยาวออกมา ขั้นตอนต่อไป ก็คือน้ำยา ผมผสมไปแล้ว ทาเลย บรรเลงเลย ป้ายเข้าไป ทาเคลือบเหมือนเราเคลือบได้เคลือบคันธรรมดานี่แหละครับ แต่ไม่ต้องให้มันเยอะมากน้ำยากะปริมาณกะว่า ให้ผ้ากับด้ายนะมันดูด น้ำยาเข้าไปพอดี กะว่าให้น้ำยามันอิ่ม ด้ายมันอิ่มน้ำยาเส้นใยคาร์บอนมันอิ่มน้ำยาพอ เพราะมันจะได้กดออก เวลาเราพันเอาฟิล์มยืดพันแล้วมันจะกดน้ำยามันจะวิ่งออกด้านข้างเยอะถ้าเราทาเยอะ กล้องโฟกัส ทาไว้ ทาแล้วก็ปล่อยไว้สักพักหนึ่งให้น้ำยามันวิ่งลงไปเข้าไปเนื้อด้ายก่อนข้างล่าง ผ้า ถึงเราจะพ่นกาวแล้วมันก็จะมีช่องว่างมีแสงเล็ดลอดอยู่เหมือนตะข่ายนะครับ มันไม่ได้ไม่สนิท พอเราทาน้ำยาเสร็จแล้วใช่ไหม ดู ถ้ามันเกินก็ปาดออกหน่อยนึงน้ำยา ไม่ต้องให้มันเยอะ ถ้ามันเยอะเวลาเราพันแล้วน้ำยามันวิ่งออกมามันเลอะ ปาดออกหน่อยนึง เนี่ยฟิล์มใสฟิล์มยืดนี่แหละ ถ่ายคนเดียวจะยุ่งๆนะครับ หวังว่าคงจะ ดูเข้าใจอยู่นะ พูดก็ไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ก็อยากจะทำให้ดู ถือว่าเป็นดำให้ดูนะครับไม่ได้สอนผมก็ไม่ได้เก่ง ถือว่าเอาเป็น วิธีของผมที่ผมเคยทำมา สังเกตดูเราพันได้มาฝั่งนี้ เราเก็บงานฝั่งนี้เราก็พันตามลายเดิมอย่าพัน ถ้าเราพันสวนขึ้นไปรอยต่อนะมันจะ ขึ้นมา ติดเลย สั่นๆเนี่ย ติดปั๊บ ติด รอบแรกอย่าเพิ่งดึงครับ รอบแรกอย่าเพิ่งดึง หมุนให้มันรอบตัวก่อน หมุนให้มันรอบตัวก่อน แล้วก็ดูว่าลายมันตรงไหม ถ้าลายมันตรงแล้วก็ รอบสองมาเราเอานิ้วกดนี้ไว้ก่อน กดไว้กดเพื่อไม่ให้ผ้ามันวิ่ง กดแล้วก็ดึงเลยทีนี้ ดึงเลยดึงดึงดึงฟิล์ม ยิ่งดึงแน่นเท่าไหร่ มันก็ยิ่งจะกดให้ผ้าเราเนี่ย มันจะแบนมันจะเรียบ มันข้อน้ำยาก็จะไม่หนาขึ้น กด พันเลยพันเยอะๆก็ไม่เป็นไร ดึง ดึงดึง ดึงดึงดึง สังเกตไหมมันจะมีน้ำยาวิ่งออกมาตรงขาไก่ ถ้าเราทาเยอะ ไม่โฟกัส ถ้าเราทาเยอะมันก็ยิ่งออกมาเยอะเพราะว่าส่วนที่มันออกมาก็คือ มันเกินแล้วมันเกินปริมาณที่ ได้กับตัวผ้าคาร์บอนมันจะดูดแล้ว เราก็เช็ดออก เช็ดออก ส่วนที่มันเกินก็เช็ดออก เช็ดออกไม่ให้มันเลอะ ปล่อยไว้ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ทุกอย่างทำเหมือนกันไม่ว่าจะติดผ้าลายไหน ทา ป้ายป้ายป้ายเข้าไป ป้ายป้ายเข้าไป ทำไม่ยากครับทำไม่ยาก แล้วผ้าคาร์บอนพวกงานคาร์บอนนี่ต่อยอดได้อีกเยอะผมว่า เราไปไม่ เอาไปพันตรงโคนคันหรือว่าเอาไปสลับลาย ทำได้หลายอย่าง เดี๋ยวเอาไปทำด้ามก็ได้ ด้ามคาร์บอน เดี๋ยว เหมือนเดิมครับ ฟิล์ม แกะไม่ออก แกะไม่ออก เวียนละ น้ำยาเหมือนจะเยอะไป ปาดทิ้งหน่อยนึง ทุกอย่างทำเหมือนเดิม ติด รอบแรกไม่ต้องดึงแน่น ถ้าดึงแน่นรอบแรกลายยังไม่ตรง พันไป รอบสองแล้วกดไว้ กดแล้วก็ดึง ดึง ได้ 2-3 รอบแล้วก็ดึงเลยทีนี้ มีแรงเท่าไหร่ก็ใส่เลย ดึง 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 พันสัก 5 รอบ 10 รอบก็ได้ ตัดออก น้ำยาที่มันเกินมันจะวิ่งออกมาเห็นไหม มันจะวิ่งออกมาตรงขาไก เช็ดออก มันจะออกมาเรื่อยๆ เช็ดออก เสร็จแล้วเราก็วางไว้ให้มันแห้งเวลาวางเอาขาใกล้ขึ้นด้านนี้ เพื่อให้น้ำยาตรงที่มันเนี่ยมันไหลลงมาข้างล่าง ถ้าเราไปตั้งไว้อย่างนี้น้ำยามันจะวิ่งลงมาอย่างนี้ มันจะวิ่งมากองฝั่งนี้ ให้เรานอนคันไว้อย่างนี้เอาไกลขึ้นข้างบน น้ำยาที่มันเกินมันจะวิ่งลงมา แล้วปล่อยไว้จนน้ำยาแห้งประมาณ 70-80% ให้ดูจากนี่ ถ้วยที่เราผสมไว้เนี่ยไม่ต้องทิ้ง พอสักพักหนึ่งเราเอานิ้วไปจิ้มจิ้มจิ้มดู จิ้มดูน้ำยาในถ้วยเรานี่ ให้มันไม่ติดมือ แห้งไม่ให้มันแห้งจนแข็งเลยเราเอาเล็บนี่กรีกๆดูให้มันจะนิ่มๆอยู่แต่ว่ามันไม่เหนียวติดมือ โอเคแล้วเราก็มาจะ ลอกตัวนี้ออกลอกฟิล์มออกแล้วก็ลอกกระดาษกาวพวกนี้ออก แล้วก็เก็บตรงไหนที่มันไม่สวยก็เก็บอีกนิดนึงแล้วก็ สุดท้าย ฟิล์มพันอีกรอบหนึ่ง พันอีกรอบหนึ่งก็คือพันรอบนี้ก็คือดึงเลยดึงให้มันแน่นๆเลย ดึงให้มันแน่นๆแล้วน้ำยามันจะแบนลงไปอีกรอบหนึ่ง นี่ง่ายๆ ส่วนใครอยาก จะพันครึ่งนึงก็ได้แล้วส่วนตรงขาไกด์นี่จะเอา ได้มาพันขีบเป็นลายสลับลายนั่นลายนี่แล้วก็หรือว่าจะถักลาย ก็ได้ไม่เอาเต็มก็ได้ หรือตรง อย่างเงี้ย ตรงฟอกกิฟอย่างเงี้ยไม่ต้องเอาด้ายพันแล้วก็พันเลย เดี๋ยวจะพันให้ดู แบงค์เปล่าๆไม่ต้องพันด้ายเราถ้าเราจะทำเป็นลายหรือว่าเป็นอะไรก็ได้ พันแล้วก็ตัด ตัดแล้วเหมือนเดิม น้ำยาทา แล้วก็ฟิล์มรัด ถ้าไม่อยากให้น้ำยามันเปื้อนด้านข้างก็เอากระดาษกาวบล็อกไว้ ประมาณนี้ประมาณนี้ ไม่ยากครับไม่ยาก เดี๋ยววันหน้าจะเอาตัวเป็นผ้าที่เขาเลน้ำยามาแล้วเป็นผ้าพีเพกที่ใช้ความร้อนอบ เดี๋ยววันหน้าจะทำคลิปให้ดูวันนี้ดูผ้า ตัวผ้าแห้งไปก่อน เนี่ยสังเกตดู เราพ่นสเปรย์กาวแล้วมันจะเป็นขาวๆอย่างเงี้ย มันจะเหนียวไง เหนียวติดมือ โอเคครับหวังว่าจะเข้าใจกันนะครับ